<laughs> เอาใบเตยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเป็นเด็กคนนิดอนค่ะวันนี้หนูจะมากินข้าว
เอาขาลงมาเลยลูก
กินข้าว เดี๋ยวนะ
นี่เลย
มันเมื่อนี้นะครับ
พี่
อะไร
มีเมนูพิเศษนะครับผมอันนี้ซื้อไปซื้อใส่มาครับคิดอยากกินย่างใส่นะครับ ตอนนี้กำลังอบใกล้จะได้เหลืองแล้วนะครับ
เอาไข่ลงมาเลย
นี่คืออบใส่นะครับซื้อมา1กิโล1กิโล200 บาทนะครับผม แล้วก็ไก่ จะมีไก่แช่น้ำปลาของใบเตย ไก่แช่น้ำปลาตัวนี้150 บาทนะครับคิดอยาก แล้วก็ซื้อ คอหมูย่างน้ำ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
นี่มีคอหมูย่างโอ้ย เสียดายว่าได้ใส่แฟตมันมืด <laughs> มันมืดเอามืดเอาตามมืดนี่แหละ นี่ครับของไอ้ กินแก้ปวดเอว <laughs> โอ้ตกลงข้างล่างก็มี
เนี่ย
โอ้โหกระเทียมเหรอ โอ้ยสุดยอดเลยครับ
กระเทียมมัน สีสันได้เยอะ
เยี่ยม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 เอาแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้ก็พอเนาะ
อันนี้จงไว้ทาอันใส่หลับ <laughs> เอาไปเตย ถ้าจะกินเขาไปกล่องข้าวมาด้วยลูก
เอากรอกข้าวลงมาด้วย
หนูก็จัดจะ
<laughs> แบบ
ใบเตยกินข้าวหมูย่างอะไรเยอะ
ใบเตยกินข้าวหมูได้อยู่ใช่ไหมลูก
เดี๋ยวหั่นปูก่อน
โอเค
โอ้อันนี้หนูก็ชิมได้นะ
หนูอยากลองหั่น
อยากลองหั่นเหรอ เอาลองดูก็จับมันมั่นนะอย่าให้ทำมันให้มัน
อันนี้ อันนี้ขมไหม
อย่าให้เย็ดมันตูดเด้อแต่มันตูดแล้วมันสิบาดมือเด้อลูกเด้อ
มีขมไหม
สาวน้อยอยากจ้องว่าท่าน หนูอยากลองหั่นมานะ
เฮ็ดเบิดเฮ็ดพอลูกบ่ได้เฮ็ดแนวกินให้พ่อกินอยู่2-3มื้อ จริงอยู่เด้อ
ที่จริงมื้อนี้นะครับ มื้อนี้อัน สาวเตยเพิ่นอยากกินเนื้อย่างนะครับ
ทำดีๆเดี๋ยวมันจะบาดมือ
แต่ว่าพอดี
มันไม่เข้าหรอก
ใน 1 ทุ่มเนื้อย่างเชื่อไหมว่าเนื้อย่างเกาหลีหมด ปูไปผ่านไปเนี่ยเขากำลังจะเก็บร้านเขาเปิดอยู่นะแต่เขากำลังจะเก็บร้าน ก็เลยได้นี่ครับได้ของกินคิดอยากนะครับก็คิดอยาก
เดี๋ยวหั่นคอหมูย่างให้ใบเตยก่อน
อันนี้เป็นคอหมูหยาบ
หยาบ
อันนี้บ่หยาบเด้เนี่ย
ไม่หยาบครับ
ไม่หมายถึงอันนี้มันหยาบ
โอ้ใส่
ก็หยาบอยู่
มันธรรมดาใส่มันต้องข้นเขียว
คิดอยากนะครับผมจัดมาเลยอ่ะ
กินดูไปเอาซ่อมมาให้ปู่ด้วยไป
กะให้ กำไรชีวิตของเจ้าของไปแน่นะครับ
ไปเอาซ่อมมาให้ปู่ด้วยไปมาซ่อมทั้งสามหลังเลย
ให้กำไรชีวิตแก่เจ้าของ
อันนี้หนูจองนะ
เฮ็ดงานไปแน่กินไปนำนะครับผมเฮ็ดงานไปแน่กินไปนำ เฮาก็เฮ็ดมาเพื่อหยังก็เพื่ออยู่เพื่อกินนี่ล่ะเพื่อบัก ปากจอวานี่แหละครับ <laughs> กินมื้อละ3 เทื่อนี่ล่ะ
อ่ะแบ่งกัน
พ่อใบเตยก็หลังจากที่เก็บหลัง ลุกไม่ได้2 มื้อนะครับก็คือนอนอยู่หั่น มื้อนี้ผมพาไปนวดนะครับไปนวดก็คือไปนวดเอิ้นว่าไปนวดแก้อาการเนาะให้ หมอเพิ่นนวดทาน้ำมันทายาหม่องทาหยังให้ก็นวดก็คงจะคงดีขึ้นนะครับแล้วก็ซื้อยา นะครับไปซื้อยาที่ร้านขายยามากอะ
กินได้ไหม
ยา
นัวไหม
แก้อักเสบเป็นยาแก้อักเสบยาแก้ปวดนะครับ
เออ เอาน้ำปลาไปมาจับหมดไหนเนี่ย
เม็ดละ30 บาทพุ่นเด้แผงหนึ่ง10 บาทนี่
แต่ว่าตรงนี้
3แผงหนึ่ง10 เม็ด300 บาทซื้อมาให้กิน
กรอบแล้วก็เค็มด้วย
นะครับ
กรอบแล้วก็เค็มเหรอใช่ไหม
ใบเตยมีอาการเป็นผื่นเป็นคันเป็นไข้ก็ตอนนี้ก็หายดีเป็นปกติแล้วนะครับ
หายดีแล้ว
กำนันแย้มกะเฮ็ดหลังคาของ เฮ็ดหลังคาหม่องเฮ็ดการเกษตรก็เรียบร้อย งานโครงสร้างเรียบร้อยนะครับผมก็ เหลือตั้งแต่ที่จะเฮ็ด พื้นที่แห่งนี้ให้มันเป็นประโยชน์หลายกว่านี้นะครับ ให้มันเป็นประโยชน์ให้มันมีคุณค่าขึ้นมาเนาะในพื้นที่ของเฮาเฮาอยากได้หยังเฮาเฮ็ดเอานะครับผม อ้าวแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้มาครับมากินข้าวนำกันก่อนเดี๋ยวผมขอกลับกล้องแป๊บหนึ่ง ครับกับมานี่ ได้เวลาที่จะมาแซบกันแล้วเพื่อนไก่แช่น้ำปลาซื้อมาตัวหนึ่งครับ
อยากให้
ไก่แช่น้ำปลา
ทุกคนได้ชิมมากทุกคนจะติดใจเลย
อร่อยใช่ไหมลูก
ข้อหมูหนุ่มยำได้เยอะปะ
ข้อหมูหนุ่มใช่ไหม อ๋อ
แล้วก็กลืนกินด้วย
ใส่ข้าวด้วยนิดหนึ่ง
เดี๋ยวมากิน ย่างใส่หมูกันครับ ย่างไส้ กับ ซีฟู้ดนี่พ่อใบเตยตำเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น
ของไก่
น้ำจิ้มของไก่แช่นะครับ ไก่ต้มน้ำปลา โอ้โห
มือเลย
สู่มือบ่ได้เนาะมันหลุดมันคุยเลยติ มือนำหลด เกิดมากับบ่ท่านได้เคยมีดอกกันบักซ่อนซ่อนซ่อนสอบซ่อน
หนูก็ใช้มือกัน
เจอตั้งแต่ซ่อน ซ่อนสีอัน ซ่อนสังกะสีสีเขียวๆไหมครับ <laughs> สุดยอด ขอชิมไอเนื้อ ข้อหมูย่าง
พูดจะติดใจ
ฝีมือเอียบใช้ได้นะ
แต่ไม่ใช่ฝีมือหนู
<laughs> กินข้าวแลงนำกันครับ มัน ต้องใส่ข้าวจักหน่อยก่อน มันสิเป็นเป้าหนูใส่ข้าวจักคำเนี่ยเอ้า
คำแหน่บ่เอ้าเอาใส่แต่คำมันสิเป็นเป้าว่าซั่นเพิ่นว่า
มันจะเป็นเป้า กินเล่นหลายมันเป็นเป้า เว้ยตั้งแต่สมัยปู่อีหล่าเอ้ยบ่ได้กินดอกจั่งซี้ บ่มี เท่านี้มันหลายแล้วเนี่ย ในบางครั้งบางเวลาบางโอกาส
ใครอยู่บ่ถามขึ้นไปกินเนื้อย่างคือบ่เป็นเป้าปู <laughs> ว่า
<laughs>
เนื้อย่างบ่ได้ใส่ข้าวจักคำเนาะ
หมอ มันบ่แม่นเนื้อย่างก็คือกินคาโครงนี่ยำเลย คาโครงนี่ สุดยอดของการกินนี่คือกินคาโครง
ข้าวโค้งข้าวโค้ง
กิน คาโครงก็คือประมาณว่า เนื้องัวเนื้อหยังที่เพิ่น ล้มลงไปปาดกินเลย คักกว่ายักษ์อีก นี่ล่ะพ่อยักษ์แม่ยักษ์ <laughs> ปอบยังอย่าสุมาใกล้คน ปอบมาใกล้มีแต่สิกินปอบมันล่ะ <laughs>
ใส่ก็อ่อนดีเด้บ่มีกลิ่นบ่เหม็นคาวเลย
มันใหม่มันใหม่เหรอมันสดดี
อันนี้บ่ได้ล้างจักน้ำเลยครับเนี่ย เอือบเลย
ผมพ่วงใส่อ่อนนะครับ
ขนาดพ่อบ่ไปค่ำเพิ่นคันไปค่ำนี่บ่ได้บ่ทันดอก
ไปพอดีไปทุ่มนิดๆแต่ป่านนั้นแม่ค้าเก็บของนี้ไป เกินครึ่งแล้วอยู่ในตลาดนะ เก็บไว้โพด บ่แม่นขายเบิดเด้ ขายบ่เบิดเด้ก็ซุมอิหยังของหลายๆเก็บใส่ถังใส่ถัง เก็บใส่อุปกรณ์ที่จะขนเมื่อบ้านหรือว่าอาจจะไปแช่ไว้ถ้าขายมื้ออื่น เนี่ยของที่ซื้อตลาดนะครับอย่าสิคิดว่ามันได้กินของสดนะครับพี่น้อง บ่มีทางนะครับ 100% ไม่มีทางว่าได้กินของสดแล้วก็ของที่ปลอดภัย
ผ่าเอาสุดๆ
กว่า เอาจังซี่ กว่าก็ยังสมมุติว่าผักเนาะกว่าจะลกจากดินขึ้นมาเนี่ยลกจากดินขึ้นมากว่าจะมารวบรวมกว่าจะส่ง ฮอดพ่อค้าแม่ค้าคนกลางกว่าแม่ค้ารายย่อยสิไปรับมา จักว่าจักขั้นตอนจักสั่นจักมือจักเว้น
ปลูกอยู่อำเภอหนองแสงนะติ ลกแล้วแล้วส่งไปตลาดไท ตลาดไทแล้วซื้อจากตลาดไทมาเมืองทองอีก
ส่งกลับขึ้นมา
หลายขั้นตอนนี่เลยเนาะ บ่ได้ก็ปลูกอยู่ข้างๆบ้านเฮานี่ล่ะติ
ของสด ของสดอีหลีสู้ปลูกกินบ่ได้ครับพี่น้อง คือผมปลูกกินนะผมได้กินสด
ไปมาเอิดเร็ว เร็ว
ไปแล้ว โอ้บ้านเพิ่นเพิ่นโซกัน
โถคนอย่างอ่ะ
โซก็คือคุยกัน
คุยกันนี่แหละ
แต่ภาษาลาวเพิ่นก็ว่าร่มกัน ร่มเกินว่าคุยกัน ร่วมกัน
เอาแล้วภาษาอีสานนะ
เว้ากัน
เว้ากันนี่นะแต่เว้าดัง
เว้ากันโซกันนี่ล่ะ ถ้าภาษากลางก็เรียกบอกว่าพูดกัน หรือคุยกัน เอ้ยทำไมถึงคุยเสียงดัง ก็ประมาณน่ะนะ เว้ากันโซกันคุยกันร่มกัน เจรจาผ้าซี่กัน <laughs> หลายอย่าง ภาษาที่เยอะที่สุดก็คือภาษาไทย ใช่ไหม ภาษาที่ยากที่สุดก็คือภาษาไทย
จากตรงไหน
แต่แปลกเด้คนฝรั่
ยากที่สุด
งมาไทยปึ๊บเขาเว้าบ่กี่เดือนเขาเว้าเป็นเข้าใจเนาะ
มันก็อยู่ที่คนเก่งคนฉลาดคนที่คนป้องนำ ลางคนก็บ่ยอมเด้อ
ยังคนกับปึกดูนั่น
บ่ยอมก็คือ ต้องให้ เฮานี่ล่ะไปเว้าภาษาเขา ภาษาลาว ลาวนี่ก็ ง่ายๆเลยเว้าตรงๆเขียนอันเดียวกัน เขียนแบบเดียวกันมันสิอิหยังก็คือ เอา ยกตัวอย่างคำว่าทราย หาดทรายทะเลทรายคำว่าทรายทรายที่เป็นดิน แต่เขียนไม่บ่ได้เขียน บ่มีคำบ่มีตัวซ้อเด้ครับแต่ว่าอ่านทราย
โอ้เปื่อยดี
ตัวท่อ ตัวท่อควบตัวรอ ทอรออายอทราย เป็นเพราะว่าทรายหาดหรือทรายทะเลหรือว่าทราย
เพราะโคตรโคตรเปื่อยเลย เปื่อยดีขนาดใบเตยโคตรนุ่มเลยชิมดูไม่มันไม่เหมือนที่หนูเคยกินเด้อันนี้มันเป็นไก่แช่น้ำปลา
เดี๋ยวแหนกินขึ้นนั่งกินเบิ่งครับ ไก่แช่น้ำปลา
ชิมดูอร่อย
เนี่ยเดี๋ยวปูจะ
เบิ่งดูเบิ่งปูกินก็ยังหนังกินนะ
แบบเนี้ย เอามาครับ
มันเปื่อยดีขนาด
คำใหญ่ๆ
บ่แม่นไก่นึ่งหากว่ามันไก่ที่หนูเคยกินนะ
หอม หอมขิงหอมหยังที่เพิ่นตำเครื่องใส่แก้ว
เปื่อยดี
เฮ้ยเรียกว่าใส่ได้ครับ ไก่ต้มน้ำปลา
เจ้าตัวชอบซื้อ
ตัวนี้150 บาท รู้ไหมว่าไก่ตัวเนี้ยมันถูกกว่าไก่ที่เราซื้อมาไข่ ไก่ที่ตัวที่เราซื้อมาไข่
200
200 บาท อันนี้150 บาทเนี่ย เราไม่ได้ถอนขนเราไม่ได้ต้มเราไม่อะไรเราก็คือพร้อมกินเลย
เพิ่นเฮ็ดให้พร้อม
พร้อมน้ำซุปแล้วก็พร้อมกับ น้ำจิ้ม ถูกไหมหนูว่าถูกไหมถ้าเทียบกับไก่เราตัวละ200 <laughs> อ่ะ
อืมเอาทายอยู่
นะครับ
จุ
นะครับผม
จุกแล้วตอนบักไงเนาะกินอยู่ผู้เดียว อัน บ่เตยเมา อื้อหือ
มันติดใจนะ
มื้อนี้
มันอร่อยใช่ไหม
มื้อนี้ย่อมน้ำหนักขึ้นจักเท่าไหร่2 โลบอกโลนึง ขึ้นกี่โลคิดว่า
หนูว่าผมขึ้นโลอีกโลหนึ่งอะ
<laughs>
จาก88หนูว่า87หนูว่า89แล้วมั้ง
แต่รู้สึกเจ้าของมาส่งนั่นอยู่
ลงบ่
ลง
ก็เนี่ยแหละก็ทำให้ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้วก็ การอยู่การกินก็ safe ๆในจักหน่อย
รู้สึกว่าเนื้อเป็นแล้วๆลุกบ่ได้3มื้อ
ครับ
หนูจะให้หนูเดา หนู18จุดจุดเท่าไหร่
เอ้าลง18แล้วไข้อ่ะ หนูที่ปกติห
ไม่หมายถึงน้ำหนัก
ปกติหนู 19 แล้วเด้
นูถึง 20แล้วนะขึ้นถึง 20.0ใช่ไหม
20 แล้ว ไข่เมื่อกี้ลงเลยว่ะ
ตอนนี้ลงมาถึง18เลยเหรอ
ใช่
18.9
18.6
เหรอโอ้โห ไข้ไป3 วันเนี่ยลงถึงขนาดนั้นเลยเหรอ โลกว่า
ขนาดไข่นะเฮ็ดแนวกินสู่พ่อกิน
ไข้
สองมื้อ
รางวัลที่
เต้นออกมาจุดแก๊สให้แล้วก็เต้นแล้วไปนอน
น้ำตาเลย
พ่อใบเตยปิดเองได้แต่ว่าจุดเองบ่ได้
หนูยังใช้ไฟเช็คไม่เป็นนะไม่งั้นก็ลาดเล
เดี๋ยวปู่จะซื้อตัวนั้นมันหมดแก๊ส
ย
ตัวที่จุดแก๊สนะ แล้วทีนี้ถ้าเรามีแก๊สเตาแก๊สใหญ่มันก็จะ ไม่ต้องเอาไฟจุดก็คือไป
หมุนตับเลย
หมุนตับมันก็จะติดเลย
มันอันตรายด้วย
เดี๋ยวปู่จะจัดให้อยู่ตอนนี้ใช้แบบนี้ไปก่อนเพราะว่าเรามีแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ไปก่อน
แต่ก็ใช้ได้เนาะมันพอดีหนูมันปะ
กว่าจะเคี้ยวหมดเป็นชั่วโมง
หลังคาไอ้ฟาร์มหนู ฟาร์มไอ้หอยของหนูมันก็ เสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้ซื้อเพิ่มแล้ว เราซื้อได้ทุกอย่างเราซื้ออะไรแต่ละอย่างมามันก็ได้ครบได้ครบได้ครบมาแล้ว ต่อไปเราก็ดำเนินงานดำเนินการ เหมือนอย่างของปู่นี่แหละ สิ่งไหนที่ มันติดติดขัดขัดหรือค้างค้างคาคาหรือ นั่นปู่ก็เคลียร์เคลียร์ก็พยายามเคลียร์นะ เคลียร์ให้ได้แล้วเราก็จะผ่านในจุดที่เราแย่ที่สุด
กินเหงื่อเลย
ปู่ก็พูดได้นะว่าที่เราผ่านมาได้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่แย่ แต่เราก็จะสู้ด้วยกันเนาะ สู้ไหม
ชู
<laughs> เป็นคนดีไหม
คนดี
เก่งไหม
เก่ง
<laughs>
เอาอีกวะ
โอ้ยเอาไว้ถ้าอุ่นมื้ออื่น ที่จริงปา
เอาเจมันเบิดนี่
กมันเนี่ยมันบ่อยากเศร้าละตอนนี้มันท้องมันก็บ่รู้สึกว่ามันอิ่ม
กินไปได้เรื่อยๆนะ
กินได้เรื่อยๆท้องไม่รู้จักอิ่มครับพี่น้องปากก็บ่อยากเศร้าแต่ว่า สามารถ คำนวณเบิ่งแล้วตั้งแต่แค่ขาไก่ขาเดียวนี่มันก็เกิน
เกินแล้ว
เกินที่คุณหมอสั่งไว้
เลยครับ ในเรื่องเฮาก็ ยามกินก็คิดว่าบ่ต้องเบาหวานนะครับ
อันนี้เนี่ย
มันนี่ครับอันนี้มันแท้ๆนี่
มันล้วนๆแต่ก็บ่ได้กินดูดอก
อันนี้พ่วงใส่ครับนี่อันนี้พ่วงมัน
หมอใจมันแซ่บที่สุดเลยนี่ <laughs> อืม
โอ้รู้ไหม ตอนค่ำคืนอ่ะใครอาบน้ำก่อนก็คือหนู
โอ้ยก็หนูก็อาบแล้วเนาะ
ก็ดูอาบแล้วว่า
บ่ได้อาบแต่เมื่อวานเนาะ
เมื่อเช้าไม่ยอมอาบน้ำเลย
หนาว
อ้างว่า กางเกงในบ่มี <laughs> กางเกงในบ่ได้ซัก
น้องมันไม่มีจริงนะปู่
ปู่ก็รู้อยู่ ทำไมปู่ไปตลาดปู่จัดมาให้เลยใช่ไหม <laughs> จัดมาหอบนึงเลยเนาะ มึงอยากเบิดดีไรอ่ะ สะใจไหม
สีชมพู สีชมพูสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีส้ม
ใช่
แล้วก็สีอะไรอีกสีเขียวสีม่วง
ไม่มี
สีชมพูสองตัวใช่ไหม
เดี๋ยว
มีสีอะไรสองตัว สีส้ม
ส้มอ่อนกับส้มเข้มเลย
ก็ หาเงิน ได้มากอ่ะมาซื้อทุลูกทุหลานกินนี่แหละครับ ทุกบาททุกสตางค์แล้วก็อาหาร
หาวนอนตะเวน
มื้อนี้นะครับ ว่าจะ
ซื้อเนื้อย่าง
ซื้อเนื้อย่างเกาหลีนะครับขอบคุณ FC ที่เป็นเจ้าภาพให้นะครับสำหรับอาหาร โอนตังมาให้400 บาทนะครับว่า ร้าน
ร้านอยากกินเนื้อย่างนะ
จะกินเนื้อย่างนะครับ แต่ว่าผลสรุปแล้ว
ลุกขึ้นกันเดี๋ยวสิรับ
บ่มีนะครับเนื้อย่างบ่ได้
เห็นว่านี่
เนื้อย่างบ่เปิด
อืม
กำนันย่ำไปตลาดบัดเนี่ย เอาจัดนี่มาตัวนี้ก็200ได้นี่กิโลหนึ่งนี่200เฉพาะใส่ รวม มีคอหมูย่างแล้วก็
เอาไก่
สามสั้นนะครับมีสามสั้น แล้วก็มีไก่พวกมีไก่มีผักไว้ถ้า ร้านอยากกินผัดผัก ไม่ซื้อหมูซื้อผักซื้อหยังมาไว้ถ้าเฮ็ดผัดผักกินมื้อเช้านะครับ ตั้งแต่หมูร้านอยู่ร้านหมูนี่เกือบ500 400กว่าบาทไม่400ท่อน500ท่อนเช้า ไก่150 บาท ผักอีกอย่างละเศร้าอย่างละเศร้าอย่างละเศร้า แพงนะครับผม ของเกือบพันนี่ได้เอาเนาะหนึ่งโอ้ย สมัยเนาะ ตกสมัย น้ำมันก็32แล้วล่ะครับ ไป
ดีเซลบ่
ดีเซล
โอ้
100ตัวเด้ค่าไฟนะครับค่าไฟก็ร้อย หน่วยFT ค่า FT หน่วยละ4 บาท หรือว่าอะไรนะ เมื่อวานนี่นะ
FT นะ
เข้าช่อง3นะครับบ่แม่นผมเว้าเล่นเด้ เป็นข่าวของแท้นะครับก็คือค่าไฟขึ้นจะเรียบร้อยนะครับ ค่าไฟบ้านผมอย่างหน่อยๆก็คงจะ
2,000
ขึ้นเป็น เดือนนี้1,900 นะครับ
สิประมาณ 2,000
เดือนนี้1,900ใส่เบิดทุกอย่าง เปิดห้องอัดเปิดแอร์ เปิดห้องอัดแอร์2ตัว นอนเปิดแอร์ตลอดนะครับใส่ปั๊มน้ำปั๊มท่าใส่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะบ่ว่าจะเป็นเครื่องอาบน้ำอุ่นเป็นอิหยังต่างๆนี่ ก็ใส่ประมาณนั้นแหละครับ1,900แต่เดือนนี้น่าจะ2,000กว่า
แต่ที่จริง มันมีสักวันที่มีคนลืมปิดน้ำอุ่น
ลืมปิดน้ำอุ่นใช่ไหม
ปู
ใครอ่ะ
ปูไม่ใช่
ปูตัวปูเหรอ
หนู หนูไม่ใช่ก็ต้องเป็นว่าฝาลืมปิดค้างเลยเด้อร
โอ้บ่ได้ปิดน้ำบ่เป็นหยังเราเอาลงลืมลงเบเกอร์เฉยใช่ไหม
มันก็อุต้มอยู่แล้วไฟกับพี่แล้วน้ำอุ่น นี่มอเตอร์ จานมันก็ประมาณนี้แหละ
อย่าทำเสียง
ทีหลังต้อง ให้ละเอียดกว่านี้ รอบคอบกว่านี้
แต่ว่าหนูไม่เคยลืมปิดนะแต่ว่า พอหนูเหลียตามือ บางครั้งปูหรือว่าฟ้า บางครั้งก็ลืมปิดไฟห้องน้ำ
ไม่เคยลืมเลยปู่ เพราะว่าออกมามันจะมีเสียงใช่ไหม
อยู่กันสองคนเนาะ <laughs> โอเค โอ้
พอแล้ว
บ่ปิดคลิปบ่หยุดเทื่อเด้นี่
โอ้ เริ่มเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> ข้าตั้งแต่โซกันนี่แหละ
<laughs> อยู่แบบนี้เลย
เฮาจะอยู่กันแบบนี้จริงๆนะครับ ที่ผมมาถ่ายคลิปไปสองนั่นก็คือ เนี่ย บ่สำบาย บ่สำบายนะครับบ่เกิดความบ่สำบายที่จริงอะผมก็ มีความเข้าใจผิดลูกเอ้า มื้อวานนี่ก็คือบอกว่าสิพาเฮ็ดอันนี้ตั้งแต่เช้า มาเฮ็ดตั้งแต่เช้าเนาะเฮาคุยกันเอ้า พ่อไปวัดคุณมายังบ่ทันได้ลุกอยู่ก็ บ่บอกนะครับนี่เรากันที่บ่บอกบ่ได้ต่อไปต้องบอก มีหยังคนอยู่นำกันต้องบอกกันเว้ากันคนคุยกันได้ ต้องบอกพ่อให้รู้ ถ้าอีหยังที่มันหนักหนาไปหลายกว่านี้ถ้ามันเป็นอีหยังไปนี่ผู้เสียใจที่สุดก็คือพ่อ โอ้คือบ่เบิ่งกันแหน่คือบ่ไปซื้อหวานซื้อยามาให้มันกินคือบ่ไปพามันไปหาหมดหาหมอ คำถามทุกมื้อนี้มันจะประดังเข้ามา ต่อไปมันเล็กๆน้อยๆแม้กระทั่งเหยียบน้ำหรือ อีหยังขี้เข็บตอดแมงงอดตอดหรือว่าแม้กระทั่งว่าย่างไปส้นเสาซื่อ โอ้ยหัวโน่ ถูกจมบ่บัดนี้ นี่คือกัน
ปวดหัวแล้วมาตั้งอยู่นี่อะไร
นะ
กัน
ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็คือบ่แม่นนั่นน่ะผมบ่ได้มีสคริปต์บ่มีตั้งใจว่าสิเว้าแนวนี้แต่ว่าผมก็เว้านะครับ
หาวนอนเด็กง่วงนอนเนี่ยนี่
ก็คือต้องเว้าไป ลูกเฮา บอกได้เป็นลูกเป็นเมียเป็นคนอยู่ใน คนอยู่ที่อยู่ร่วมกันนะครับ ก็นับตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็คือหมายถึงว่าอยู่ร่วมกันแล้ว
โดน
บ่แม่นเจ้าของผู้เดียว เฮาต้องทุกอย่างนะครับ
น้ำอยู่นี่น้ำ
หมดแล้ว
เฮาต้องเดินทางไปให้เดินทางไปในทางเดียวกันทิศทางเดียวกันนะครับคือจั่งงัวเกวียนนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง
เอามาอีกขวดหนึ่งไป
ถ้าตัวหนึ่งย่างตัวหนึ่งหยุดนี่มันเกวียนมันไปบ่ได้เด้ การที่จะไปเนี่ยเฮาต้องไปให้มันคู่กัน นะครับไปคู่กันแบบสมัครสมานสามัคคี ไปให้มันคล่องมันงาม ผู้หนึ่ง หลายคนหลายได้หลายไม้เฮ็ดเฮือนงามเพิ่นว่าน่ะ
กินบ่บกม่วง
ก็คือต่างคนต่าง
หนูกินบ่บกม่วงเออแซ่ลงไปเลยลูก
ได้ต่างคนต่างหามาต่างคนผู้หนึ่งดีเก่งอันหนึ่งผู้หนึ่งเก่งอันหนึ่ง บ่ต้องจำเป็นต้องว่าให้เก่งอย่างเดียวกันต้องคือกันเบิด
บ่ได้บอกเด้บ่ได้บอก
เฮ็ด
น้ำเบิดตู้เย็น
อ๋อปูตัวบอก โอ้เขากรอกตู้เอาน้ำเข้าตู้เย็น
นะ
นั่นล่ะมันก็สิค่อยรู้ไปละแหม บอกก็บ่ต้องบอกละมันสิบ่ได้บอกหลายเทื่อครับว่าคนเป็นตับเป็นบีเอิ้นว่า คนเป็นตับเป็นบี เว้าเทื่อเดียวเขาก็รู้เรื่อง ถ้าคนบ่เป็นตับเป็นบีมึงสิบอกลงไป นั่นแม่ เฮ้ยว่าได้บัดนี้ที่มีเสียงออกมา เทือบกินตั้ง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 ตัว ดังคนเนาะครับเป็นนี่เลยได้บ้านพี่น้องเป็นเด้ผมก็ว่ารู้ว่ามันเป็น
เดี๋ยวไปกินมะม่วงไหมล่ะเอามะม่วงมาเดี๋ยวปอกให้
แล้วผมก็เคยเห็นพร้อม คันเฮาบอกหยังใส่หยังแน่นี่เพิ่นสิเฮ้ยเฮ้ยนะครับเฮ้ยแล้วก็ บัดไปอยู่แต่ว่าทืบตีนตั้งทืบมันย่างอยู่เฮียนเผื่อแตกอยู่วัดเกิน พ่อแม่เพิ่นพระวานเนาะครับอันนั้นมีแต่ว่ามันก็บ่แม่น นะครับบ่แม่น การที่จะ ไปทางหน้าเนี่ยมันลำบากเนาะครับ คันไปบ้านเอื้อนเมืองคนก็จังเพิ่นว่าอัน อิหยังก็ปั้นวัวปั้นควายไหมอยู่บ้านท่านอยู่อย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกหลานท่านเล่นจังซี่ ถ้ากินหลังหูจักเมียนนี่ครับผู้ลางคนกินแล้วจังซี่ เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนแล้ว ก็จังคนกินแล้วจังซี่ ลูกยางปัดดากไวๆนะครับ แม้กระทั่งก้างตั้งกระดูกจังซี่เอาไว้ให้หมู่เมียน ผู้ลางคนลุกไปด้วยเจ้าของถือไปนำล่างหุ้มพร้อม บ่คือกันนะครับเอ้ามึงเว้าไปหลายมันหลายบ่หลายดอกครับมันเป็นความจริงนะ
มัน
มันเป็นความจริงมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นสิ่งที่เคยประสบมาเคยเห็นมาเคยพบเคยพ้อมา
เพลิน
ในการว่า ถ้า คนเฮ็ดบ่ดีไปอยู่หม้องใดก็แล้วแต่ บาดนี้ผลสะท้อนกลับขึ้นมาจั่งใดโอ้ยพ่อแม่งบ่บอกบ่สอนเนาะ คือคำนี้มันสิเกิดขึ้นมาทันทีนะครับพ่อแม่งบ่บอกบ่สอนบ่ ประมาณนี้นะครับแม่นบ่เว้าออกมาจากปากกับใจก็ต้องคิดนะครับถ้าคนเนี่ย ป่านนี้คันกลับกันนี่บานนี้ครับคนที่ประพฤติกลับกัน ป๊าดพ่อแม่สอนมาดีเนาะเนี่ย พี่น้องอยากได้คำใดครับ คำระวังว่าพ่อแม่สอนมาดีกับ พ่อแม่บ่บอกบ่สอนนี่ล่ะเป็นหยังผมคือเว้ากับลูกถึงเขาสิเฒ่าแล้วแต่ว่าจริงเนี่ยเฮาก็ต้องเว้า องค์กรต้องมีการประชุมให้การทำงานไปในทิศทางเดียวกันนะครับคืออย่างผมอยู่หมอลำยังจะ1อาทิตย์ต้องมีการประชุม1ครั้งหัวหน้าต้องเรียกประชุม ประเมินผลสิ่งไหนที่มันดีสิ่งไหนที่มันไม่ดีอันใดควรแก้ไข อีนั่นเป็นอย่างนั้นจังซี่เด้อนี่เป็นอย่างนั้นจังซี่ ปรับปรุงแก้ไขเฮาจะได้เดินทางร่วมกันไปได้แบบสวยนะครับ แมวน้อยกำลังจะใหญ่
ลูกหมี
สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับ คลิปกำนันแยมปูกับหลานน้อยมื้อเนี่ย กินพอเบิดดอกครับนี่เห็นบ่ใส่ <laughs> ย่างอยู่แล้วก็อยู่ในหม้อก็ย่าง เอาวางไว้ก่อน มันวางไว้ปลาจิบเขาเนี่ย ไก่นี่ครับ อาหารมื้อเช้าที่บ่ได้เฮ็ดนะครับ ก็คือสิอุ่นซุมนี่ล่ะกินนะครับ อ่ะ ยาวคักเลยครับ มื้อนี้ยาว ยาวเป็นพิเศษเนาะ เกือบครึ่งชั่วโมง ผมปูกับหลานน้อยนะครับ กำนันแย้มปูกับหลานน้อย พร้อมหลานน้อยใบเตย พร้อมกับนายแซค คนอุดร ลูกยายโตคนอุดรนะครับ ก็ขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ